ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Photoshop ซี ซี สำหรับช่างภาพในหมวดที่ หก การแปลงภาพถ่ายขาวดำ ศิลปะในการแปลงภาพถ่ายสีให้เป็นขาวดำมีความละเอียดอ่อน และต้องอาศัยความเข้าใจที่แตกต่างจากการแก้ไขสีแบบปกติ ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่คุณกำลังมองเห็นในขณะนี้ซึ่งเป็นภาพสี คุณจะเห็นว่ามันแตกต่างกันชัดเจน แต่ถ้าลองแปลงด้วยโหมดภาพถ่ายขาวดำจากกล้องดิจิตอลโดยตรงแล้วพิจารณาดู ก็จะพบว่าไม่ค่อยมีความน่าสนใจเท่าไหร่ ในหมวดที่ หก ผมจะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกของน้ำหนักภาพที่ปราศจากสีสัน และความได้เปรียบอย่างมากมายเมื่อคุณเลือกแปลงภาพถ่ายสีเป็นขาวดำด้วย Photoshop คุณจะฝึกมองโลกอย่างที่กล้องดิจิตอลกำลังมองจริงๆ ด้วยเทคนิคและวิธีการมากมายที่ปรากฏในหมวดต่างๆนี้ เริ่มต้นตั้งแต่การปูทางความรู้ความเข้าใจ ไปจนสู่วิธีการแปลงภาพที่หลากหลาย จบด้วยแง่คิดความสำคัญว่าวิธีการทั้งหมดจะช่วยให้คุณเลือกเส้นทางการแปลงภาพถ่ายขาวดำในรูปแบบของตัวเองได้อย่างไร วันนี้คุณสามารถลงเรียนกับเราได้ในราคาพิเศษผ่านตัวแทนหลักสูตรอย่าง สกิลเลน ดอท คอม เพียงผู้เดียว และแน่นอนว่ามันรองรับการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆในอนาคตด้วยเช่นกัน เราหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเคย แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ